เรียกได้เลยนะเนี่ยครับ
เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดเผยว่า ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนี เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศเรียบร้อย ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จึงได้มีการตกแต่งสถานที่ด้วยธงชาติของชาติต่างๆ สร้างสีสันส่วนจัดแสดงโชว์พาเหรดเพนกวิน พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่สวมใส่เสื้อของทีมฟุตบอลทีมชาติยุโรป ให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลของการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 นักท่องเที่ยวจะได้ชมขบวนพาเหรดเพนกวินฮัมโบลด์สุดน่ารักกว่า 40 ตัว ร่วมเดินขบวนพาเหรด ออกกำลังกาย อวดโฉมให้สัมผัสความน่ารักกันแบบใกล้ชิดสุดๆ ออกมาตามเส้นทางจากด้านในสวนแสดงมายังสระน้ำด้านหน้า และพิเศษสุด นักท่องเที่ยวยังสามารถป้อนอาหารเพนกวิน พร้อมเซลฟี่กับน้องๆ ได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ยังจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ความสนุกและผ่อนคลายให้กับเจ้าเพนกวิน โดยจัดลูกบอลหลากสีจำนวนกว่า 30 ลูก โยนลูกบอลลงในน้ำ ให้เพนกวินได้เล่นกันทุกตัว ต่างชื่นชอบ และใช้ปากจิกดำผุดดำว่ายเล่นกันอย่างสนุกสนาน และยังเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ เพื่อฝึกประสาทสัมผัสในการใช้สายตาของนกเพนกวินอีกด้วย โดยมีรอบการแสดงวันละ 2 รอบ คือรอบที่ 1 เวลา 10 นาฬิกา และรอบที่ 2 เวลา 14 นาฬิกา เพิ่มรอบวันเสาร์และอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 038 318 444 Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.